โลโลโล โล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  โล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 
อย่าเอาชื่อภาษาไทยสิเอาชื่ออังกฤษสิเอาฝรั่ง ชื่อกันนะ โอ้ วีวีชื่อวี วีโอ้วีนี่ตัววีตัวเดียวนะโอ้ อาชีพที่หนีไม่รอดเลยสงสัย เปิดไปหน้าเลยที่มีตัวเลขอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้น เล่มไหน เล่มนี้สิ ที่มีตัวเลขอ่ะ ใช่ โอเคอมพร้อมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆโอ้ มาดู ไปก่อนที่เราจะขึ้น อะไรนะ ตารางก้าวชีวิตนั้นเรามา เมื่อกี้ไปเบอร์โทรศัพท์อะไรต่อ ทะเบียนรถบ้านเลขที่ อะไร บัตรประชาชนเอาไปยัง อ่ะก็ไม่คำนวณดูว่าทำไมมัน มาพวกเลขที่เราออกมันอย่างนี้วนไปวนมามันหนีไม่พ้น นะอยู่ในตัวรหัสชีวิตเราเนี่ยไม่ว่าช่วง เด็กช่วงไหนเลย เรามาดูของคุณอะไรคุณฮัก ใช่ไหมH คือเลขอะไร5 1 9 9 1 1 1เห็นไหม H 5เอา T 8 H 5 A 1 S 6 V 6 K 2ใช่ป่ะ ไอ H อะไรนะ H 5 A 1 9 เอามารวมให้แต่มา เอามารวมด้วยกันนะแยก กันเดี๋ยวก็เสร็จแล้วว่า ชื่อนามสกุลอะไรชื่อเล่นไม่ต้อง โอเคนัตวัน N5 A1 T9 A1 W6 A1 T9 โอ้โห 51919งวดนี้ออกแน่ C8 H5 อันนี้ U ว่า V เนี่ย U6 E7 N5 เอ๊ะ N5 หรือ N4 N5 นะ N5 R3 ใช่ไหม R2 R2 เดี๋ยวเริ่มดูหน่อย U
ไม่เบียด
นะ E4 N5 A1 E2 อ้าวทำไมชื่อเหมือนกันอ่ะ หัดกับนัก อ๋อ N อ๋อ สงสัยสองคนก็หนีไม่พ้นอาชีพอะไรนะ 10เท่าไหร่เนี่ย15ใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้ามา S อะไรนะสิริอะไร S 6 1 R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  2 1 8 7 5 S 6 1 2 6อันนี้ L ใช่ไหมเนี่ย L นะ L 3 T 9 O 7 1 7 1 A 1 6 7 4 J 1 I 1 T 9 T 8 R 3 R 2จะมาจะสับสน R 2 O 7 K 2 A 1 S 6 I 1อันนี้ก็6 7 4โอเคต่อไป6 4 8 5 1 9 D 4 7 7 6 7 5 S 3 G นี่3เนาะ L G L G 3ใช่ไหม G 3หรือเปล่า โอเค N 4 O 7อันนี้ U ว่า Y อ่ะ U ว่า V U 6 1โอเคต่อไป6 1 9 S 6 A 1 R 2 R 2 R 2 U 6 K 1อันนี้ A 1 K 2 K 2 A 1 R 2 R 2 A 1 T 8 A 1 T 9 T 9 K 2 E 7 B 6 I 1 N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  5 5 7 5 2โอเคนะต่อไป A 1 T 9 H 5 I 1 W 6อันนี้ A ใช่ไหม A 1 5อันนี้ U 6 T 9 T 9 H 5 A 1 E 6โอเคเอาละได้ละ อ่ะ คุณรวมกัน ใครจะมา รับเสียงรับเสียงแป๊บเดียวขอจุดนี้ก่อน <coughs> เสียงเยอะ ของคุณนางบัววันนี่เลขได้เท่าไหร่ ชื่อไม่เอาชื่อก่อนชื่อก่อน 27ใช่ไหม แล้วก็ นี่อ่ะ 8รวมกันได้เท่าไหร่27กับ28 55ใช่ไหม55เป็นเท่าไหร่11ใช่ไหมแล้วนี่อ่ะ15เป็น6โอเคนะ ของคนอะไรนะชื่อคุณฮักใช่ไหม นัดฮะ หักใช่ไหมคุณหักเลยใช่ไหม เห็นไหมสังเกตเห็นไหม เลขอะไรนะ28101 55101ชื่อมันก็ตรงนี้อ่านไหมนามสกุลไหม28101เห็นไหม แล้วอะไรนะ279เห็นไหม แล้ว279 9 2 1รวมได้50101หนีไม่พ้นเลย แล้วแต่ชื่อ เขาว่านามสกุลกับชื่อเนี่ยเอามารวมกันนามสกุลเนี่ยเกี่ยวกับ หน้าที่การงานไง ถ้ามารวมกันบางทีมันก็จะหนีไม่ออกจากวงกลมตัวนี้มันจะอยู่ซ้ำๆวนไปวนมาตัวนี้แสดงว่าเหมาะที่จะทำงานเกี่ยวกับเป็นผู้บริหาร จัดการเป็น CEO เป็นอะไรเลขหนึ่ง แล้วก็เห็นไหม มาชื่อนี่เกี่ยวกับจิตวิญญาณนี่ก็ได้เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะเกี่ยวกับเป็นช่วยเหลือคนแนะนำคนเกี่ยวกับจิตวิญญาณแล้วก็อีกอันพอมาชื่อฮัท อะไรนะเลขหกอยู่ๆก็โอ้โห มาเรียนตอนอายุ50กว่าละมาเรียนอะไรเรียนแพทย์แผนไทยเห็นไหม สงสัยเลขหกเนี่ยอยากจะช่วยคนรักษาคนแล้วก็มีแต่อยากจะให้คนตลอดเลยทำบุญทำทานแจกโควิดก็แจกอะไรก็แจก เลขหกเนี่ยบางทีชื่อเราบางทีมันก็ทำให้เราต้องอะไรนะต้องเสียสละต้องให้ แบบไหม โอเคเบอร์สองนี่คือใครณัฐวรรณนี่ใคร โอเคมีได้เท่าไหร่27เหมือนกันนะ อ้าว ชื่อไม่เหมือนกันทำไมได้27เหมือนกัน แล้วเนี่ย57ของเราได้เท่าไหร่27 84เลย ก็ได้12เหมือนกัน 84คุณอะไรนะ เบอร์ห้าอันนี้นะ ข้างนี้หรือข้างนี้ อันนี้นะ 3 3 4 7 2 7 9 ของตั้ง224นะมาดูมีไหม279มี279นะ279มี279แล้วก็มาเจออะไร123 123เบอร์6 336 303ไม่มีแต่เขาจะทำอาชีพอะไรบ้างเลข3ทำอาชีพอะไร เกี่ยวกับพูดอะไรเกี่ยวกับคุยเกี่ยวกับพูดเป็นตัวอะไรการสื่อสาร สอนหนังสือเป็นครูบาอาจารย์เป็นศาสตราจารย์เป็นอาจารย์เพราะว่าต้องใช้ปากใช้อะไรพูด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  จะไปเกี่ยวกับเรื่องใช้ปาก เป็นอาจารย์เป็นอะไร นี่ก็เลข3อันนี้นามสกุลนี่ไม่เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนหรือยัง ใช้ตลอดแล้วนะ แล้วก็เหมือนกันกับอะไรนะคุณนัทคุณฮัทเนี่ย156เหมือนกันเลยนะก็ไปเรียนแพทย์แผนไทยเหมือนกัน เลข6นะก็เป็นครูที่ต้องช่วยคนอื่นเหมือนกัน เสียสละเหมือนกัน แล้วของสิริพร สิริเพนได้เท่าไหร่ อันนี้ รวมได้ เท่าไหร่64ใช่ไหม อันนี้ก็17 8 9คุณสิริเพนอันไหนคุณเพน เลขที่เท่าไหร่ ข้างคุณนับตรงนี้อ่ะ เบอร์นี้ใช่ไหม โอเคมาดูดิ 303เอา มันเขียนแปลกออกมาก็งงเลย303 3หนีไม่พ้นต้องเป็นอะไรนะ ครูเป็นอาจารย์เหมือนกันต้องพูดต้องอะไร303อะไรนะ257 347เห็นไหมมันก็เลข7เหมือนกันเห็นไหม เลข7เลข7โอ้โหต้องทำทุกอย่างเลยเป็นเป็ดเลย รู้หมดเลยเรียนรู้หมดเลยแต่ต้องชำนาญ ใช่ ใช่แล้วก็มาดูอีกอะไรนะ เลข9ชื่อเลข9 369เห็นไหมอันนี้ก็99ทำไมตัวเลขมันวนเวียนอยู่ในชื่อเราเราไม่ได้รู้เลยเลยตั้งชื่อภาษาอังกฤษพ่อแม่เราก็รู้ถอดออกมาปุ๊บทำไมมันก็ไม่ห่างกันเลยนะวงเวียนอยู่ในลัคกี้นะปุ๊บ นี่แหละบางทีบางครั้งเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยมันเหมือนมีอะไรสักอย่างมันมาจัดตารางเราไว้แล้วว่าเราต้องไปทางนี้เราพยายามจะไม่ไปทางหมอเราจะไม่เรียนบางทีเราเบื่อเราเกลียดอันนี้สุดท้ายบางทีก็ต้องกลับมาดึงให้เรามาไปทางนี้ อะไรนะ B เลข2 B 2ใช่ไหม ใช่ไหม B 2ใช่อ่ะเอาของคุณสมอะไรนะ สมจิตได้เท่าไหร่10 20 27 8นะ10 20 27 8 10 30 36 7 37โอ้โหเลขหนึ่งตลอดเลยอาจารย์เป็นเหมือนกันเลยรวมได้เท่าไหร่37 28 O คือ7ไหน 27ใช่ไหม เอาเข้าไป เป็น10อีกนะ อันนี้10โอ้โหต้องแก่จริงๆโอเค อะไรนะคุณสม ส้มใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ย คนสุดท้าย อันนี้แหละใช่ไหม นี่เห็นไหมชื่ออะไรนะหนึ่งชื่อเนี่ย19101เห็นไหมอันนี้ก็มีอะไรนะรวมแล้วก็01เห็นไหมแล้วมีรวมเลยอ่ะ268แล้วก็มีละ มันเลขอะ178ใช่ไหมเลข178วนไปอย่างนี้แล้วก็เรา281ทีนึง235 213 202ไม่มีไม่เป็นไร แสดงว่าอันนี้ถ้ารวมแล้วก็ต้องเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็น leader คนเหมือนกัน เป็นหัวหน้าเป็นอาจารย์เป็นผู้บริหารนะเป็นระดับ CEO เลย68ลงทุนเล่นหุ้นอะไรก็ได้งานเลยเนี่ย268ก็หนีไม่พ้นเลข8เลข1มันก็จะบางคนไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเอ๊ะทำไมเลขมันวนอยู่รอบตัวเราเลย เหมือนกันอาตมา สร้างตำหนักสีแดงๆมาบ้านเลขที่เท่าไหร่ 31/4 ไม่ใช่ 31/4 31 ทับ 31 ทับ 31 ทับ 31/2 ทับ2ทับ2แล้วก็หมู่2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 ก็คือเลข4 31/2แปะที่ว่าอาตมามาสร้างหลังนี้เขาอ่ะมันมี31คือหลัง31นี่เป็นหลังไม้ บ้านหลังไม้ที่เด็กมันนอนนั่นแหละ <coughs> พออาตมาก็ มาสร้างทีหลัง ก็เลยเอา 31/2ก็หมู่2เป็น4เหมือนกัน บางทีเราก็หนีไม่พ้นเลยนะเลข 1/2บางที บ้านหลังนี้นะมาไป ถ้าเราเสร็จแล้วก็กลับมาอยู่ตรงไหนมีความสุขที่สุดมีความปลอดภัยที่สุดก็มาอยู่ที่นี่แหละรู้สึกว่ามีความอบอุ่นที่สุดนะแต่ไปอยู่ที่อื่นมันก็ไม่ค่อยสุขเหมือนบ้านเราทำนองนี้ อ้าวอีก3คน อันนี้อะไร10ได้เท่าไหร่10 20 28 29 30ได้เท่าไหร่ อ่ะ ใช่อันนี้อ่ะ ใครช่วยบอกได้บอกเสร็จยัง39รวมแล้วเท่าไหร่79 79เป็น 67อันนี้ของใครเอ่ย คุณโหน่งนะ ช่วยคนไหน ที่ไหนชื่อเราอยู่ตรงไหน กล้วยอยู่ไหนคุณกล้วย 191อ๋อตรงนี้358ใช่ไหม358 38112 189 191 404 1961นะ178 189 19101 268 358เป็นไม่ลายหมดเลยเอาเป็นอะไรหนึ่งเรียน 38112ถ้าทำอาชีพก็เป็นครูเป็นอาจารย์คนนะ เป็นคนเลข7เลข7อ๋อมีเลข7นะอันนี้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร แต่เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาการสอนนะเพราะครูต้องสอนมี3มี7เป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องสอนคนต้องสอนคนแล้วต้องมีที่เป็นของตัวเองแล้วทำเป็นทีม เป็นทีม8 9ก็ อาจจะสร้างสำนักหรือเปิดมูลนิธิเปิดสมาคมอะไรก็ได้ อ้าวคนนี้อ่ะวิเอง48รวมเท่าไหร่ เอา48กับ32
มุก
80พอดีแหละ
นึกไปไม่ถึงเลย
นี่เท่าแก่เลยนะนี่ตั้งแต่เท่าแก่น้อยเลยนะคุณโด่งก็ไปทั้งปีเลย
เลยเลย 2 วันจบเลย
อ๋อ358 358 808แล้วก็มีอะไรเนี่ย314
พูดจีนป๋อเลยนะ
235แล้วอันนี้อะไรเนี่ยมีอะไร10 17 18 19 20 20อย่างเงี้ย วนไปอยู่แถวนี้แหละ202เลข2มันไม่พ้นเลข2เกษียณหรือว่าอะไร อยู่สันโดษ นี่มา เบื้องหลัง อะไรนะ อะไร
ยังไงอะเลขสอง
32ยังอ่ะ
ยังไงก็มา30หรือไม่มาอีกเลย มีสองอย่าง ไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่เรา
66โอ้ 62เป็น3อีก ไหนอภิวัตคนไหน18 18นี่358 28112 29112 279 235มีนะ
ฝังจุ๊บได้ยังจ๊ะ
235 เลข5นะ325 235เลข5ก็เป็นชีวิตอิสระเหมือนกันบั้นปลายชีวิตเดินทางรอบโลก รอบโลกไปรอบโลก 2123มีเลข3 279ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่า บัตรประชาชนเลขที่ใบขับขี่เลขที่โน่นเลขที่นี่เรามารวมๆกันน่ะมาพอเขารวมสองตัวทีหลังเอ๊ะทำไมมันวนไปวนมาอยู่เนี่ยเลขมันอยู่ในรอบกรอบอะไรนะห้าช่วงของชีวิตอะไรพวกนี้มันวนไปวนมาหนีไม่พ้น เพราะเราอยากจะหนีละสังเกตสมมติว่าอาชีพเราเนี่ยเราไม่อยากจะทำนี่สุดท้ายมันทำไมมาลงนี่มาดูตัวเลขก็ดีมาดูอะไรก็ดี เพราะว่าบางทีหนีไม่พ้น ต้องมา ทำหน้าที่ของที่เรากำลังดำเนินการอยู่ โอเคไหม ชื่อใครว่าไม่ตรงบ้างใครว่าวนๆอยู่แบบนี้ คุณซีซีเป็นไงบ้างชื่อเราตรงกับอันนี้ไหม เบอร์6ใช่ไหมหนีไม่พ้นนะต้องเป็นหมอจิตวิทยาหมอเขาเป็นอะไรเนี่ย อ่ะเอาลบกระดานเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นท่าใหม่ละ ละลายหมดเลย พอดีครูโรงเรียนพุทธเกษตรพาเด็กนักเรียนมาแล้วนะเดี๋ยวพาลูกสาวจะมาแล้ว อันนี้ลบกระดานเลยลบกระดาน ออกมาทักทายคุณครูพิมพามาข้างหน้านี่หน่อย มาแนะนำตัวหน่อยเร็ว เดี๋ยวเราจะขึ้นหัวข้อใหม่ละเดี๋ยวเราจะไปหาที่พักละ มาแนะนำตัวหน่อยเร็วเด็กๆมาด้วยอันนี้ลูกสาวจะมาทั้งหมดเลย บอกว่าอ้าวทำไมหลวงพ่อไม่แต่งงานทำไมลูกเยอะจังเลย มานี่มานี่เร็วครูดวงมาด้วยวันนี้ เด็กๆมาด้วยเด็กๆมาด้วยมาแต่ครู มานี่มายืนข้างหน้านี่เลย อันนี้ลูกสาวต่อมาทั้งนั้นเลยอันนี้ เรียนจบกลายเป็นกลับไปเป็นคุณครู มายืนข้างหน้านั่น เอาครูวิภาพูดเก่งครูวิภาพูดก่อน สวัสดีแนะนำตัวให้เขาเจอหน้าเลยเขาจะได้ทักทายกัน
สวัสดีค่ะก็ชื่อ คุณภาแซ่แจ๋วค่ะก็ ค่ะสวัสดีค่ะก็ชื่อคุณภานะคะชื่อเล่นชื่อแจ๋วค่ะก็
ภาพให้หน่อยเก็บภาพให้หน่อย
เคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะแล้วก็เป็น
ภาพนิ่งภาพนิ่ง ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
เกษตรค่ะแล้วก็ พระอาจารย์เมตตาค่ะก็พระอาจารย์ก็ช่วย
ไม่ใช่ มันจะมี
หาทุนส่งเรียนจนจบแล้วก็กลับมาเป็นครูที่พุทธเกษตรค่ะ
อันนั้นแหละยกก็ได้นะ